เฮ้ยเหมือนผมจะมีคู่แข่งว่ะ มีรถแรงเดี๋ยวเราเรียกมาคุยอะไรหน่อยดิ สักรอบเปล่า โอ้ไม่ไหวครับ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นมาทุกคนเดี๋ยวโทรหาป๋าบูมนี้เฮ้ยป๋าบูมมาแล้วป๋าบูมมาแล้ว เป็นไรวะ
หูแข็งหมดเลยอ่ะ
ล้อตายปะ
ตายดิ
สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อเดี๋ยวกูต่อยฟันหล่อไปบอกหมอฟันผุสุดหล่อที่เธอบอกสุดกูพาไป
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ราชบุรีจังหวัดที่อำเภอโพธารามนะครับทุกคนนี่เมื่อวานผมไปจูนม้ามา45ม้านะครับน้องๆคันนี้เดี๋ยวนี้จะมาลองซ้อมออกตัวซะหน่อยนี่เตรียมตัวนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองเทสแบบฟังเสียงตอนจูนใหม่มันจะแบบลั่นๆอะไรหรือเปล่าที่ผมต้องมาต่างจังหวัดเพราะ แม่สโลแกนเดิมครับรถไม่กดอะไรวะรถไม่ผ่านรถไม่กดอะไรนั่นแหละเซ็งจัดเลยวะน้องมาเอารถลงดีกว่า เซ็งหลายๆอย่างนะวันนี้โอ้โหดูฟ้านะครับน้องๆนี่นะพี่ออกมาตั้งแต่2 โมงนะครับผมเดินทางมาดูดิพี่มาถึงแล้วท้องฟ้าเป็นอย่างเงี้ยครับน้องๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เราจะรีบแล้วก็ลองให้ถึงที่สุดนะว่ามันจะได้แค่ไหนจบที่ฝนตกนะครับวันนี้ มาป๋าบูม เรียบร้อยนะครับผมมา เฮ้ยเหมือนผมจะมีคู่แข่งว่ะ รถไถนาด้านหลังนะครับผมเสียงลั่นจัดเดี๋ยวลองฟังเสียงรถป๋าบอลหน่อยดิจะสู้ได้เปล่า นี่เป็นไงเสียงเดินหอบ เครื่องเย็นอยู่นะครับผมเดี๋ยววอร์มเครื่องสักนิดนึง แต่เสียงเดินหอบแบบจูนมาใหม่โคตรเอานะกล่องอากาศนะครับน้องๆมาเดี๋ยวเอากล้องมาติดหน้ารถหน่อยดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาซ้อมออกตัวแถวนี่ดีกว่าเนาะ โอ้เดินหอบโคตรเอาอ่ะ นี่เราจะซ้อมออกตัวกันนะครับผมเดี๋ยวจะลองซ้อมออกตัวเล่นๆนะ เฮ้ยกล้องจะหล่นว่ะ เฮ้ยใครกรีดอะไร โอ้ยเสียงรอบโคตรเอาอ่ะ ดีครับดีครับอ๋อถ่ายรูป อ๋อมาถ่ายรูปกันครับนี่มายิ้มหน่อยพี่ถ่ายรูปพอดี โอ้สวัสดีครับมาถ่ายคู่รถอะไรไหมครับ อ๋อนี่ครับพี่ให้สติกเกอร์ไปหนึ่งครับผม ครับครับบ๊ายบาย เชิญครับนี่นะทุกคนตะกี้ไปลองมาแล้วนะครับผม คือแบบจี๊ดกว่าเดิมนะจี๊ดจ๊าดบิดลอยนะครับผมขนาดผมกดหน้านะ อ่ะเดี๋ยวนี้อาจจะต้องเก็บ เฮ้ย โอ้ยผมอยากเจอมากเลยอะมาเราจะเอาไงกันดีอะน้องๆแต่พี่ลองขับแล้วมันคือมันแรงจัดอะเอาใหม่เอาใหม่มาเรามาซ้อมออกตัวตรงนี้ดีกว่าเนาะ นี่เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงอีกทีนะ45แรงม้านะครับผม เป็นไง เดี๋ยวเรามาซ้อมออกตัวเล่นกันตรงนี้ดีกว่า โอ้โหลั่นจัด เหมือนสะดุดนิดนึง สะดุดอะน้อง เดี๋ยวนะต้องลองไล่ซ้อมออกตัวนะ ได้แล้ว โอ้โห ดีครับไปไหนอะ
มาซื้อน้ำยาล้างจาน
อ๋อมานี่ นี่นะครับผมมีรถแรงเดี๋ยวเราเรียกมาคุยอะไรหน่อยดิ ไปไหนเนี่ย
มาซื้อน้ำยาล้างจานครับ
ใช่เหรออุ้ยทำไมสักรอบเปล่า
โอ้ไม่ไหวครับ
โอ้โหสักรอบไหม หยอกหยอกหยอกไม่มีอะไรเจอนะน้องเอ้ยนี่ให้ติ๊กเกอร์คนละแผ่นดีกว่า อ่ะให้ติ๊กเกอร์คนละแผ่นครับ เดี๋ยวนี้หล่อขึ้นนะเนี่ยแปลกๆนะ มีมุ้งมีเมียเฮ้ย
ไม่มีครับ
โอ้โหดูนะครับไอ้นี้บอกไม่มีเมียใครเพื่อนก็คอมเมนต์หน่อยนะไอ้นี้ครับแปลกๆนะครับผม ไอ้เรื่องจังๆเนี่ยติดต่อเขาได้นะครับผมจังไรแมนอะไรอย่างเงี้ย
จังไรแมนจังไรแมนจังไรแมนชิโกหรือมาโกนโต
มา ตะกี้ทำอะไรวะลืมเลยอ๋อวอร์มใช่ไหม เดี๋ยวเราจะลองอีกทีนะครับผมเพราะตอนนี้เหมือนแบบ พูดแล้วเครียดป่ะน้องฝนแม่งจะตกอีกแล้วดูดิ สภาพอากาศไม่เป็นใจนะครับผมแล้วบวกกับรถไถนาไถหญ้าอะไรแต๊ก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  นี่นะที่พี่ต้องมาต่างจังหวัดเพราะแบบกรุงเทพเนี่ยมันใช้เสียงค่อนข้างลำบากนะครับผมแบบเกรงใจรอบบ้านด้วยไง มาเราจะลองซ้อมออกตัวอีกทีนะ มาเดี๋ยวพี่จะสอนพี่ออกตัวดีกว่ามาครับก็มาตรงนี้ นี่นะอันดับแรกนั่งปลายเบาะนะครับผมต้องนั่งปลายเบาะอย่างนี้นะ กดหน้านี่ เฮ้ย แม่งไม่มีรถมาเดี๋ยวเราแกล้งแบบ ทำอะไรแก้เขินใช่ไหมน้องแกล้งทำเป็นแบบอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะ โอ้ยรถเป็นอะไรวะ แม่งเขินจัด โอ้ย ดีครับอ้าว แอบถ่ายคลิปซะด้วย อ้าว ไปอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรครับตะกี้จอดหลบคนเขินจัดระวังรถนะขอหน่อยครับผม เฮ้ย เร่งเครื่องที เบิ้ลทีเบิ้ลที ไม่เอาอะไรเลยนะครับแม็กพีทดูหน่อยนะว่าก่อนสุดกว่านี้นะครับผมเฮ้ยเราดูมี FC อะไรจอดดูอะไรครับ
น้องเขาไปดูตอนออกตัว
อ๋อตอนออกตัวเฮ้ยพี่อาจจะต้องเก็บเป็นความลับนะครับผมมันเป็นเทคนิคนะการออกตัวอย่างพี่สอนเลยนะ นี่นะเดี๋ยวแป๊บ เหงื่อแม่งไหลเข้าตาดูคลิปเลย เป็นยูทูบมันเหนื่อยจริงนะครับน้องๆ อะไรหลายๆอย่างนะครับเนี่ยต้องทำอะไรแข่งกับฝนแข่งกับสภาพอากาศทุกอย่างนะครับผม เพื่ออะไร อะไรมานะ อ๋อตะกี้จะสอนเรื่องวิธีออกตัว นี่นะครับผม นางปลายบอกแบบนี้นะครับผมกำคาร์ด ปล่อยครับออกเต็มนี้ปอนพอเกียร์สองเกียร์สองก็ยังกดหน้าอยู่นะครับปอนพอเกียร์สามเนี่ยมันจะเริ่มแบบไม่มีช่วงยกละให้เตรียมหมอบนะครับนี่เราจะมองช่องลมนี้นะ ใส่สี่ ยกครับปั้นมันมันมันโอ้โห พูดเหมือนง่ายครับน้องๆ ไป พูดเหมือนจำแต่ก็ทำเหมือนเดิม อะไรกันครับเนี่ย แม่เด็กอยู่เยอะมุงดูเยอะชักเขินมาน้อง มาเดี๋ยวเราจะรออีกทีนึงนะแล้วเดี๋ยวเราน่าจะต้องเตรียมเก็บของกลับบ้านแล้วครับน้องๆอุ้ย รถเป็นอะไรวะเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นมาทุกคนรถพี่สตาร์ทไม่ติดเฉยเลยอะ รถเป็นอะไรวะสตาร์ทไม่ติด นี่นะครับผมหัวเทียน ก็เสียบอยู่นะ เป็นไรวะ แบตก็เข้า ปั๊มติ๊กก็ทำงานนี่หว่าเป็นไรวะ ไป แต่มีรถเสียไปหลายอย่างครับคอนเทนต์ โอ้ยเซ็งมากๆเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะพี่เจ็บมาเยอะแล้วครับกับเวฟขับเวฟไม่เคย save ตังค์เลยอ่ะเหมือนจะพังอีกแล้วด้วย เนี่ย โอ้ย รถพี่เป็นอะไรอ่ะน้องใครรู้คอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิเป็นไรวะ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยกดไม่ลงด้วยแม่งลูกติดเปล่าวะเนี่ย เนี่ยล้อตายด้วย เฮ้ย ชิบหายละ เดี๋ยวโทรหาป๋าบูมนี้ บูม เอ้ยมาข้างๆด่วนเลยรถลูกติด โอ้มาเลยมาเลยเร็วๆนะ โอ้โหเซ็งจัดเลยว่ะนี่นะตอนนี้เราเรียกพี่ป๋าบูมมาดูรถให้นะครับผม โอ้ยอะไรหลายๆอย่าง งั้นเราก็ต้องน่าจะปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับน้องๆก็เดี๋ยวพี่นะจะเอารถไปให้พี่บอมลังสิตดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะทำอะไรต่อก็อย่าลืมมาดูต่อนะครับผมที่ช่องป๋าบอลนะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมไว้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะทำอะไรเจอนะครับผม เฮ้ยป๋าบูมมาแล้วป๋าบูมมาแล้วป๋าบูมมาแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวให้ป๋าบูมมาดูรถนะเป็นอะไรกันนะบูมจอดเลย เอารถจอดจอดจอด รถเป็นไรไม่รู้ว่าบูมตานไม่ติดอ่ะ กดไม่ลงด้วยบูม เนี่ย เป็นไรวะ
หูแข็งหมดเลยอ่ะ
ล้อตายปะ
ลูกติด ตายดิ
ทำไงอย่างเงี้ย
โอ้ติดแน่ลูกติด
ใช่เหรอ
เออ
โอ้โหเสียแต่เงินนะครับผมก็งั้นเราไปร้านช่างบอมเลยนะ
โอเคโอ้ยเนี่ยลูกติดเลยเนี่ยไม่ไปไม่ไปเลยเนี่ย
ไปงั้น ก็ไปเอารถมาขนขึ้นมา
จบ
ไปโอ้เซ็งหลายๆอย่าง รวย
สวัสดีครับสุดหล่อมีอะไรหล่อเดี๋ยวกูต่อยฟันหล่อไปบอกหมอฟันผุสุดหล่อที่เธอบอกสุดกูพาไปอุดฟันผุมา